สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับช่อง Jaiyen family กันอีกแล้วนะครับและที่สำคัญครับก็ยังพบกับผมครับหนูวังเวงคนเดิม คลิปที่แล้วครับผมบอกวิธีการคิดหาเลขเด่น3ตัวท้ายรางวัลที่1กันไปแล้ว สำหรับสูตรนั้นผมเนี่ย ได้เรียนรู้มาประมาณ30กว่าปีแต่ไม่น่าเชื่อครับมันก็ยังสามารถใช้ได้ในจนถึงปัจจุบันนี้ที่สำคัญครับวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการหาเลขดับของหลัก10กับหลักหน่วย ของรางวัลที่1ว่าเลขตัวไหนมันดับเลขตัวไหนมันไม่ดับถ้าเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่อง Jaiyen family กันแล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกวิธีการค้นหาเลขดับของหลัก10กับหลักหน่วย ที่จะออกรางวัลที่1นะครับเพื่อนๆแต่สำหรับเลขเด่นใครที่ยังไม่ได้ดูครับวันนี้ไม่ทบทวนให้นะครับไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับว่าวิธีการหาเลขเด่นของรางวัลที่1มันมีสูตรการคิดคำนวณอย่างไรบ้างการค้นหาเลขดับของหลัก10กับหลักหน่วยที่ผมเรียนรู้จากพระมาเมื่อทัก30กว่าปีนะครับมีสูตรการคิดคำนวณง่ายๆเลยครับเริ่มต้นก็คือเราต้องรู้ว่างวดที่แล้ว3ตัวบนออกเลขอะไรบ้างเอาละครับผมยกตัวอย่างงวดวันที่1ธันวา2566 3ตัวบนนะครับออกเลข097 097 097อ้าวเขียนนะครับ097ตามสูตรนะครับที่ผมเรียนรู้มาเอาเลข2กับเลข3เป็นสูตรตายตัวเลย2 3บวกกันไป7บวก3เท่ากับ0 9บวก2เท่ากับ1แสดงว่างวดหน้านี่นะครับหลัก10ดับเลข1หลักหน่วยดับเลข0แต่นี้เราก็มาย้อนดูกันว่างวดวันที่16ธันวาหวยออกเลขอะไรครับออกเลข7 5 7มีไหมครับ0ไม่มา1ไม่มา นี่วิธีคำนวณง่ายๆเลยครับเอา2กับ3มาบวก เอามาดูงวดต่อไปครับงวดวันที่16ธันวา2566ครับเพื่อนๆนะครับ3ตัวท้าย3ตัวท้าย3ตัวท้ายรางวัลที่1เลขที่ออกคือ757นี่757เพื่อนๆจำได้ไหมครับสูตรการหาเลขดับครับนำ2มาบวกตรงหลัก10นำ3มาบวกตรงหลักหน่วย7บวก3ได้10 1ไม่เอาตัดทิ้งเขียน 0 5บวก2ได้เท่ากับ7แสดงครับงวดวันที่30ธันวาดับหลักหน่วยเท่ากับเลข0ดับหลัก10เท่ากับเลข7แต่นี้เรามาดูกันที่ครับว่างวดวันที่30ธันวาหวยออกอะไรครับออก5 4 4เลขดับที่คิดได้ไม่มาเหมือนกันครับเพื่อนๆเรามาลองหลักสถิติมันต้องลองบ่อยๆเราต้องสำรวจเราต้องพิสูจน์ว่ามันจริงไม่จริงงวดวันที่30ธันวา2566 3ตัวท้ายเลขที่ออกครับเพื่อนๆเดี๋ยวดูนะ3ตัวท้ายเลขที่ออกคือเลข5 4 4เอาอะไรมาบวกเพื่อนๆจำได้ไหมครับสูตรการหาเลขดับครับเอา2บวกหลัก10เอา3บวกหลักหน่วยบวกกันแล้ว4บวก3เท่ากับ7 4บวก2เท่ากับ6งวดวันที่17มกราคม2567นะครับ จะต้องไม่มี7หลักหน่วยออกเลขอะไรเพื่อนๆครับ9 7 9เห็นไหมครับดับหลักหน่วยเลข7มา9ดับหลัก10เลข6มา7แสดงว่าเลขดับที่เราคิดก็ยังถูกยังใช้ได้อยู่เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้เราลองมาคิดเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าการคิดหวยนี่มันเป็นหลักสถิติเราลองมาดูงวดวันที่17มกราสิครับหวยออกเลข 979แต่นี้เราอยากรู้ว่างวดวันที่1กุมภาพันธ์2567เลขที่ดับมันมีเลขอะไรบ้างเพื่อนๆจำได้ไหมครับหลัก10นำ2มาบวกหลักหน่วยเอา3มาบวก3บวก9เท่ากับ12ใช่ไหมครับเพื่อนๆ1ไม่เอาเขียนแต่2 7บวก2เท่ากับ9ครับ เบ็ดเสร็จเรามาดูครับงวดวันที่1กุมภาพันธ์หวยออก0 6 3เห็นไหมหลักหน่วยดับ2ก็ไม่มาหลัก10ดับ9ก็ไม่มาถือว่างวดวันที่1กุมภาพันธ์เข้าเป้าเหมือนกันครับเพื่อนๆมาลองอีกสักงวดหนึ่งครับเพื่อนๆมาลองอีกสักหนึ่งงวดครับเราจะมาดูว่างวดวันที่16กุมภาพันธ์2566หลัก10ดับเลขอะไร หลักหน่วยดับเลขอะไรสูตรการคิดคำนวณง่ายๆครับอันนี้เพื่อนๆน่าจะจำได้แล้วล่ะนะครับก็เอา3ตัวท้ายนะครับเอา3ตัวท้ายที่ ออกงวดที่แล้วมาเขียนจำได้ไหม งวดวันที่1กุมภาพันธ์เลขที่ออกคือเลขที่ออกนะ0 6 3จำได้ไหมหลักหน่วยเอาอะไรมาบวก3หลัก10เอาอะไรมาบวก2เมื่อบวกกันแล้ว6 8แสดงว่างวดวันที่16กุมภาพันธ์ 6 7 3 ตัวท้ายจะต้องไม่มีเลข 8 กับเลข 6 งวดวันที่ 16 ออกอะไรครับ 3 9 5 เราคิดนะครับหลักหน่วยดับ 6 มาไหมไม่มา เราคิดหลัก 10 ดับ 8 มาไหมไม่มาแค่เฉียวๆคิดได้ 8 มา 9 คิดได้ 6 มา 5 ถ้าเราตัดทิ้งซะ เราก็สบายๆใช่ไหมครับเพื่อนๆเอาละครับรอบนี้ถึงไฮไลท์เลยเราจะมาดูกันว่าวันที่ 1 มีนา 2567 ดับหลักหน่วยคิดแล้วได้เลขอะไร ดับหลักสิบคิดแล้วได้เลขอะไรสูตรการคิดผมมั่นใจว่าเพื่อนๆจำได้แน่นอนครับเราก็เอา3ตัวท้ายรางวัลที่ 1 มาคิดครับ 16 กุมภา67 3ตัวท้ายออกเลข 3ตัวท้ายออกเลข3 9 5นี่ เรานำอะไรครับนำ3มาบวกกับตัวเลขหลักหน่วยนำ2มาบวกกับตัวเลขหลัก10 5บวก3เท่ากับ8 9บวก2เท่ากับ11 1ตัวแรกไม่เอาลงเลขท้าย1ตามสูตรที่เราคิดได้ครับเพื่อนๆดับหลักหน่วยงวดนี้คือ8ดับหลัก10งวดนี้คือ1นี่ เมื่อเพื่อนๆคิดได้แล้วนะครับบางคนไม่ตัดทิ้งก็ได้ครับเอาเป็นเลขรองครับนะแต่ถ้าเกิดไม่มี1กับ8เราจัดดับจัดเต็มไปเลยครับถือว่าเป็นเลขเด่นของเรานะครับจบกันไปแล้วครับเพื่อนๆสำหรับการหาเลขดับหลักหน่วยกับหลัก10ของรางวัลที่1ในแต่ละงวดนะครับอันนี้เป็นสถิติเพื่อนๆก็อย่าเชื่อมากโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับแต่ผมจะบอกได้เลยว่าเนี่ยผมลองคิดย้อนหลังมาแล้วเนี่ยโดยมากแล้วถูกทุกงวดครับว่าตัวนี้จะไม่มาตัวนั้นจะไม่มาครับฉะนั้นก็อยู่ที่เพื่อนๆนะครับว่าคิดคำนวณได้แล้วจะเชื่อหรือไม่เชื่อแต่ผมบอกได้เลยนะครับว่าเพื่อนๆการแทงหวยเอาแค่สนุกอย่าหวังร่ำรวยครับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Jaiyen family ของหนูวังเวงไว้ด้วยไปแล้วครับสวัสดีครับเพื่อนๆ